กุ๊กมือหนึ่ง ของบริษัทคนหาหนู นั่นก็คือท่านรอง เงาะ ครับ ประมาณนี้ครับผม พริกโดดไม่โดดไม่เอา ปึ๊บ ซอยตะไคร้ ท่านเลขาท่านคุณเดช มาแล้ว เวลาที่ท่าน มากองบัญชาการ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาที
โอ้ ลายเนี่ยเลย
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เขาแบกมาได้ยังไง โอ้โห ลัมโบ้ครับผม
โอ้ย มาเลย
นี่ก็ไปพุ่นอ่ะ เลาะ เก็บ หลังบ้านเขาเนี่ยแหละ
นี่ปะ
มีว่าทาง
โอ้ยเขาเขา
ผมจะไปเช็ค สายพายท่านคุณเดชซะหน่อย
หลังหลังอยู่มัน
แห้วเหลือมากน้อย
นี่โอ้ย
ขนาดไหน
แห้วตอน ผ้าผูกหัวเต็มเลยนั่นนี่นะสีแดงสีเขียวอ่อน
ไม่เจ้
น่าจะประมาณประมาณร้อยบวกครับผม
ไม่ละ ซักเต็มอยู่นั่นน่ะ
ส่วนท่านเจ้าเงาะ
จัก
พวกยุอัน
พ่อแม่ลูก
เหลือร้อยๆนะฮะเหลือร้อยๆก็คงจะประมาณบางไปแล้วร้อย
เนี่ยภาคไอ้ หนองน้ำไปเนี่ยตะกร้าลึกๆที่เขาจกกันเนี่ยน้ำ
ฟัง สักหน่อย
เสียงนี่
ต้องเสียบโอนหนูท้องขาวโว้
รองเท้านี่ก็ย่างครับ
คูโล่งๆหรอก ทางอันเล็กๆย่าพอนั่น มีเป็ดหลงตัวนึงอยู่นั่นในน้ำ
ใครเหรอ
หัวไม่เห็นเลย
มาดูช่วงหาอยู่หากินสักหน่อยครับผม
โอ้
น้ำเต้า
ตายตายร้อนร้อนร้อน
หลังจากที่
โอ้แห้วได้แห้วนี่มาปักเลย
ท่านได้ซอยเรียบร้อย
ทั้งยางทั้งยางเงินผักทั้งยางไอ้ รถ ใส่ไว้จนเป็นยางขาดยางผุเนาะ
เดือดปัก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 
มันขี่ยังมันไปพี่พี่ใบว่าโอ้ขี่งูเหลี่ยมเนาะ ขี่ไหมกับพี่
ขาว
เนี่ย
ก้อนเท่า
พูดกิน กินตัวมือ
เราว่าจะเดินไป เลาะคูนั่นเขาขุนเนี่ย พอดีไปเอาถึงน้องน้องต้นยูคานั่น เดินอ้อมไปฝั่งน้ำฝั่งโน้น
โอ้โห
ปักเต็มเลยสีแดงสีเขียว
น่าทานเหลือเกินครับ ปิดฝาสักหน่อย จะได้เพิ่มความสุขไวๆ
จอนนั่นมาใกล้แล้วบ่จอน
แจ็ค น่าวะ
คนอีกสักหน่อย
ครับ
ปิดฝาอีกที
ห้าโมง
คนแล้วคนอีก
พวกจะมาหาแทงปลาไหล
คลุกเคล้ากันไป นั่น ว้ายเริ่มน่าทานเรื่อยๆแล้วครับผม ดูซิท่านจะใส่อะไรลงไป
เสียบอย่างเดียว
นั่นคือคำตอบ ปลากระป๋องครับผม นั่น ใส่ลงไป กระป๋องเดียวเด้ลูกพี่
เดี๋ยวพอแล้ว
แล้วแต่ครับผม นั่นอะไรอะ
ลากเลย
โอ้เก็บกันหน้างานเลยครับ ฝักมะขาม
ก็มีอยู่หมด
โอ้โห เอาแบบนั้นเลยครับผม นี่ฮะ ความเป็นมาของกกมะขาม นี่ฮะ ที่พวกเรามาอยู่บริเวณนี้ครับผม กกบักขาม อ่า พระอาทิตย์ก็ประมาณนี้ครับผม เวลาพระอาทิตย์ขนาดนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา
ย่ำปลาปอง
ยี่สิบหกนาที แล้วก็ใส่มะขามไปอีก
น้ำ ยำบ่ ยำก็เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่กับใส่ใส่
ชอบใจครับ มะขามเก็บ
บอนี่ไง
ใต้ต้นเลยครับผม สุดยอด
ก็ไม่ใส่อีก
อันนี้ เละน้ำ
ตากระป๋องใส่อีกสักสองอย่าง
เฮ้ย
ปลากระป๋องใส่อีกลูกพี่เอามาให้สี่กระป๋องแล้ว
เอามาได้นะ
ไม่ต้องนั่นดอกอัดอีก
ผมไม่ต้องยำเลย
ไม่ต้องย่ำดิ
เออ
แกงนี่เลย
ใส่อีก ผมก็กระป๋องเดียวมันน้อยโพด
เฮ้ย
เราเป็นโรงงานมาเองแล้วปลากระป๋องนะ <laughs> นั่น ใส่ไปอีกครับผม สองกระป๋อง
กัดเป็นลำ
ใส่น้ำลงไปอีกครับผม
เหยียบโฟมไปก็มี
ว่าไม่ว่ามีใครตัวเล่าอ่ะ
สวบ
อืมพอแล้วแก้วหนึ่ง
ครับผม เยี่ยม ยังไม่จบเครื่องปรุงครับ
ไปทำอะไร
ฮะ
ไปทำอะไร
ตอนไหน
ไปส่งก็ป้ากระป๋องเหรอ
ใช่
ที่ไหน
โอ้โห
แกล้งเหรอ
จัตุรัสบ้านเข้าหนองบัวระเว รอบโลกเลยร้อยสามสิบโลเนี่ย
นึกว่าไปแกล้งสนามนาง
แกล้งสนามนางน่าจะเป็นรอบอีกสัก สองสามวันเนี่ยฮะ ในนี้เดือนหนึ่งผมบอกครั้งหนึ่ง แต่ละรอบนะ ท่าน เลขา คุณเดชถามผมว่าช่วงสายๆที่ท่านจะเงาะ
ปีนี้เห็นพวกนั้นขึ้นไม่ไปวะ
โทรหา ผมไปไหน
โอเค
ถือโอกาสเล่า
พระเยโฮมพระเยวาด
สู่ฟังครับผม
ไปไหน
ก็ไม่ไปทางบ้านนั่น
มันปัง
บ้านตะนมบ้านปางนี่
บ้านบ้านพี่น้องมัน ไปเลย ไม่มีหนูหรอวะ
บ้าเป็นไปได้ไม่มี
บ่ได้หนูบ่ตัวเหี่ยวเด้อบ่วงดีอยู่วะ
อ้า ไม่ใช่นี่น้อยเด้ ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้เดินไปดู ผมอยู่อีกคูนึงอัน ไปอีกภูหนึ่งถึงจะนั่น
ปึ๊บ คน
ดูน้ำอย่างเยอะ
แต่
ปั๊บ
เลย
มองไปเนี่ยโอ้เต็มเลยเนาะ
ว้าย ปั๊บชิม
ไม่ใช่น้อยเนาะ
ถึงถึงเวลาชิมแล้วครับผม ซุปเปอร์กุ๊ก นั่น
เป็นไปได้มันจะไม่คู่เอา
ถ้าท่านอร่อยท่านจะยกนิ้วให้ครับผม
ผมว่าเรื่อง
จางหน่อยหนึ่ง
ช้าง <laughs> นิ้วไม่ได้
ที่มองมองเห็นเนี่ย
ช้างหน่อย ครับ ปึ๊บ
อร่อยอร่อย
ไม่ต่ำมาห้าสิบ
อร่อยอร่อยขอนิ้วเอานิ้วได้ไหมครับขอบคุณครับ มาดูท่าน เลขา ท่านคุณเดชครับผมยำปลากระป๋อง
ยำอะไรทำน้ำพริก
น้ำพริกน้ำพริก
เอาไหมโอเคแสดงกับข้าวอย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้วเอาทำน้ำพริกนะครับคนน้ำพริกครับผม อ่า นั่นฝั่งด้านนี้ ท่านรองประธานเงาะครับผม ตามไปด้วยเกียร์ เดือดพับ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 เลยนะ ขนาดอยู่รัศมีประมาณ
สายบัวนี่น้องเขาไม่มีหรอ
สามเมตร
เอ๊ะ บัวบ่มีไรบัวตอน โอ้ขั้นจองหลายก็ดอกเดียวเลย
ฟังเรื่องราว
น้องต้นทานน่ะ
ของพวกท่านเรื่อยๆครับผม
ต้นทานอะไร ที่ทางเยอะน้อยๆน่ะ ที่พักกันเลย กองตุ้ง ลองมาบ้าน
จริงๆ
อืมคนต้องสวดนะคืออยู่ผมว่า
เป็นลำ
ตา
กินไม่หมดเลย
วัน
เราไม่พริกลูกโดด อืมไม่เผ็ดหรอก
อืม
มามาพี่เพียง
โอ้เขาไม่จน
โอ้เข้าตังมาตรฐานเลย
ว่าไม่เอาแล้วก็ตังค์เจ็บคอกินไม่ได้
เอา เอาขึ้น
เอาเลยกินได้ก็จังจอง บัวมาเยอะเดี๋ยวน้ำนะ ยินเค็มสักหน่อยไหม
โอ้โหน่ากินเลยวะ
โอ้
เนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องลิ้นอ่อนนี่แหละพอดีแล้ว
เอ๊ะตรงแล้ว หมดแล้ว
อืม
หมดแล้วหมดเลยตัว
อุ้ย
บ่
เออ
อร่อย
ลิ้นบ่
เท
นะ
ลิ้นน้ำนะ
คืนอยู่
ลิ้นน้ำขึ้นไหม
อืม
<laughs> บอกเลย เลยสดนะ
โอ้ยน่ากินแท้วะ
อืม ยังไงน้ำ
ผมต้องกินเยอะๆเลยแหละ
โอ้ผ้าก็ไม่ปูไปถึงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนก็ดีนั่ง
นี่ออกมา
มาบูทเดินลองนั่ง
อืมขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตขออนุญาตแป๊บนึง
นี่ไม่งั้นก็เบียงมาเนี่ย เบียงก้นมาเนี่ย
ครับผมขออนุญาตแป๊บนึง
อืม อ่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ยาก็ไม่มี
โอ้ย น้ำเต้าครับผมต้มยำปลากระป๋องโอ้โคตรโคตรอร่อย ไม่เป็นไรกวางตุ้ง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 เขามาฝากเขามาฝาก
อืม เอา
อาจารย์นี่เหรอ
มีผักด้วย
ครับผมครับผม ปกติเป็นบาง เป็นบาง เป็นบางอยู่ก็แบบนี้
กินเลยจางไหมจางน้ำปลาอีก
อะไรก็อร่อยหมดแต่ลูกพี่ไม่ต้องห่วง เชื่อฝีมืออยู่แล้ว ท่านผู้ชมครับฝีมือ ท่านจะงอครับผม
ยังไม่
ต้ม
ร้อนเลย
ยำปลากระป๋องใส่ น้ำเต้า
ร้อนเลย เย็นนะ
ร้อน สิ่งสำคัญนะฮะ มะขามที่
ใส่ที่เป็น
หล่น
ไต
ตามพื้นเนี่ยแน่นอนเลยครับผม
เดี๋ยว
ทานข้าวด้วยกันครับผมผมนี่เสียมารยาททุกครั้งเลย
แบบนี้
ปั๊บตามไปด้วยข้าว
เป็นแบบนี้เราเป็นโรคไต
เป็น เนี่ย เป็นหน่วงๆเป็นเสียวๆนี่
กินยาฟอกไตตัว
เนี่ย
กินยาล้างไต
เอวนี่
กวางตุ้ง
นี่
ต้องกินยาล้างไต
นี่ตรงเนี้ย
อืม วันนี้ท่านประธานเอ๊ะไม่มาครับผม
ต้องเสด็จ มีขายตัวอย่างไป
คือชีวิตจริงไม่ใช่ละครหรือหนัง กวางตุ้งเขาสดนะเนี่ย เป็นเรื่องราว สามคนคนหาหนู เป็นอาชีพ เลี้ยงตัว
ส่วนเล็กๆ
ไปวันๆ ตื่นแต่เช้า
เล็กสีแดง
ไปยังจุดหมาย
ที่ออกสีม่วง
บอกอ่ะ
ไม่มีใคร
ยาล้างไต
รู้จะเป็นอย่างไร ตื่นแต่เช้า ไปยังจุดหมาย ไม่มีใคร รู้จะได้น้องหนู ต้องตามดู ต้องตามดู
มีคนไปใส่แล้ว เพราะว่ามันเตี้ย
โอ้ย อาหารอร่อยบรรยากาศสุดๆครับผม ดูโดยรอบอีกสักนิด
โอ้
ทิศตะวันตกครับผม
ปัดหญ้าทั้งทั้งยางทั้ง กระดาษจีกไม่ได้เพี้ยนครับฝ่ามือเนาะ
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ท่านผู้ชมดูชัดๆหน่อย นั่น ประมาณนี้ครับผม
ลงเดือนแล้วใบใหญ่
ที่เถอะ
อ่า
มาหลัง
ตามกันอีกเรื่อยครับชีวิตของพวกเรา มีเรื่องราวอีกมากมาย ท่านประธานบริษัทคนหาหนูไม่มา
เส้นทางของคนหาหนูชีวิต
เต็นท์ที่จะขึ้นมา
ต้องสู้
จะเป็นของท่าน
ไปวันวัน
เจ้าเงาะครับผม
เส้นทางของคนหาหนูชีวิต ต้องสู้ ไปวันวัน หนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบ
เรื่องราว
หนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบ
คลิปคืนที่ ยี่สิบเก้า
วันไหนเจอหนูฉลาด
จะมีแค่สองท่าน
ไม่ได้ สักตัว วันไหนเจอหนูฉลาด
คือท่านคุณเดชและท่านเจ้าเงาะ
ไม่ได้สักตัว ถ้าโชคดีได้เจอ
เต็นท์ขึ้นมาแล้ว
หนูโง่ ถ้าโชคดีได้เจอหนูโง่ วันไหนเจอหนูฉลาดไม่ได้สักตัว วันไหนเจอหนูฉลาด
สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
ไม่ได้สักตัวโอ้
บรรยากาศโดยรอบครับผม
เซ็งเว้ย
อ้ายสดชื่นเหลือเกิน เขียงนาน้อย พบกันตอนค่ำครับท่านผู้ชม